กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม Facebook Television ที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ผมได้นำโครงการ Facebook Television Around Thailand นะครับ ย้อนรอยมาที่ศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรีอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะเสนอข้อมูลอย่างยุติธรรม ต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง เพราะว่าเมื่อบ่ายนี้ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งโดยท่านประธานคณะกรรมการเลือกตั้ง ก็ได้แถลงข่าว ในหลายเรื่องนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีบัตรเลือกตั้งล่วงหน้า ที่มาจากนอกราชอาณาจักรโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ ประเทศนิวซีแลนด์นะครับ ซึ่งหลานผมสามสี่คนแล้วก็น้องภรรยาด้วยก็โวยวาย ว่าประเทศไทยทำยังไงเขาอุตส่าห์เดินทางไปเลือกตั้ง นอกราชอาณาจักรและก็เลือกตั้งตามกำหนดวันเวลาที่ถูกต้องหมดสิ้นนะครับเสร็จแล้วปรากฏว่า ไม่สามารถที่จะทำให้เขานี่ได้รับสิทธิ์ดังกล่าว เพราะว่าเขานั้นเลือกพรรคอนาคตใหม่ <laughs> เขาว่าอย่างนั้นนะครับ เนื่องจากว่าชอบชอบคนที่เป็นคนรุ่นใหม่เพื่อที่จะมา บริหารประเทศบ้างคนแก่ๆสส เก่าๆก็ควรจะจากไป แต่อยู่ๆก็บอกว่าเป็นบัตรเสียทั้งหมดเนื่องจากมีปัญหาเกี่ยวกับการรับส่งที่สนามบิน ของประเทศไทยเขาก็โกรธกันแหละครับตอนนี้ที่โอ๊กแลนด์ไครสต์เชิร์ชเวลลิงตันและก็ที่หลายเมืองของประเทศนิวซีแลนด์คนไทยก็ชักเซ็งกับการทำงานของระบบ คณะกรรมการการเลือกตั้ง ทางประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งก็บอกว่า แหมไม่รู้จะทำยังไงคือไม่มีใครรับผิดชอบอะไรทั้งสิ้น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศซึ่งจะต้องรับผิดแน่ๆ ก็บอกว่าต้องสอบข้อเท็จจริงก่อนซึ่งชาวบ้านก็เบื่ออาเหลือเกินบอกว่าไอ้สอบเนี่ยสอบพวกกันเองมันทำไมมันไม่ตั้ง Facebook Television YouTube Television ไปช่วยสอบบ้างนี่ก็สอบกันเองผลก็เหมือนกับนาฬิกาปปชนั่นแหละครับ กลายเป็นว่ามันไม่มีอะไรที่ชัดเจนแจ่มแจ้งให้ประชาชนได้รับสิทธิ์ที่ควรจะได้รับ ก็มีผู้สื่อข่าวถามแล้วก็พรรคการเมืองต่างๆก็พยายามที่จะถามว่าคะแนนหน้าหน่วยเลือกตั้ง มันมีรายละเอียดไหม ประเด็นนี้นะครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ผมก็มายืนอยู่ที่หน้าศูนย์ราชการ จังหวัดนนทบุรี เขาก็มีข้อมูลที่ปรากฏอยู่ในป้ายเดี๋ยวผมจะให้ท่านทั้งหลายได้ดูกันนะครับว่าในแต่ละเขตของการเลือกตั้งของจังหวัดนนทบุรีนั้นปรากฏว่าพอเอาก็จริงแล้วพรรคเพื่อไทยก็กวาดเกือบหมดจังหวัดนะครับ ก็ตามมาด้วยพรรคอื่นๆแต่ว่าที่น่าสนใจก็คือจำนวนไม่น้อยทีเดียวที่ประชาชนชาวนนทบุรีมอบให้พรรคอนาคตใหม่ ขอเชิญท่านชมป้ายซึ่งผมก็มายืนอยู่หน้าที่นี้แล้วนะครับ เป็นป้ายรายละเอียดของข้อมูลที่ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดนนทบุรีเขาก็นำมา ให้ท่านทั้งหลายได้ดูได้ชมกัน อย่างละเอียดทีเดียวนะครับถ้าใครสนใจ ที่จะมาดูว่าคะแนนของหน่วยไหนเป็นยังไงก็มาดูได้ที่นี่ณบัดนี้นะครับให้ท่านดูชมกันนะครับ อันนี้ก็เป็นรายงานซึ่งตอนนี้ก็ใส่แล้วแต่ตัวเล็กเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ คณะกรรมการการเลือกตั้ง ไม่เคยดูการทำของกระทรวงมหาดไทยสมัยที่ผมเป็นเจ้าพนักงานดำเนินการเลือกตั้งเราขึ้นดูกัน หมายความว่าร้อยเมตรที่เห็นนะครับไอ้นี่มันไม่ไหวเลยคะแนนมันจิ๋วเหลือเกินนะครับเรื่องขี้เหนียวหรือยังไงไม่รู้เบิกงบประมาณไปก็ตั้ง ห้าพันแปดร้อย ล้าน สมัยผมอยู่นี่นะครับในกระทรวงมหาดไทยงบประมาณก็กระเบียดกระเสียนไม่กี่แสนบาทแต่เราก็ใช้เทคนิคเขาเรียกบริหารราชการ ในภาวะที่จำกัด ก็ใส่ตัวใหญ่เลยนะครับนี่อย่างกรณีเขตเลือกตั้งที่หกอำเภอไทรน้อย ผู้ที่ได้คะแนนอันดับหนึ่งก็คือ คุณ พลณัฐ ศรีอินสุดของพรรคเพื่อไทย ก็ได้คะแนนรวมก็สามหมื่นนี่ขนาดผมอยู่ใกล้มากนะครับท่านผู้ชมครับท่านคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ควรจะพิจารณาตัวเองได้แล้ว นี่ผมอยู่ใกล้เม็ดเดียวนะครับยังมองไม่ค่อยเห็นเลยมันสามหมื่นเจ็ด สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปดหรือสามหมื่นเจ็ดพันมันดูไม่ค่อยชัดนะครับท่านผู้ชมนะฮะอันนี้คณะกรรมการการเลือกตั้ง ก็ควรจะลงมาดูเสียบ้าง ว่ามัน นี่คนขนาดยังหนุ่มยังแน่นอยู่มองไม่ค่อยเห็นนะฮะนี่ก็เป็นช่องคะแนนนะครับ แล้วก็พรรค ที่ได้ลำดับที่สองท่านก็ดูเลยนะครับ ก็คือพรรคประชาธิปัตย์คุณสำริด นะฮะแล้วก็ตามมาด้วยพรรคอนาคตใหม่นั่นก็เบอร์สองคุณจำลองช่วยรอดคะแนนก็ไล่ๆกันนะฮะไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่เลยนะครับสองหมื่นสาม สองหมื่นเจ็ด สามหมื่นสอง อันนี้ผมก็จะตัดไป ท่านดูแล้วครับมัน เล็กเหลือเกินนี่ใกล้มากแล้วนะฮะอันนี้ก็เขตเลือกตั้งที่ห้าผู้ที่ได้ที่หนึ่งก็ของพรรคเพื่อไทยนะครับสามหมื่นสาม ที่สองท่านก็ดูเลยนะครับที่สองก็เป็นของพลังประชารัฐ นะฮะแล้วก็ที่สาม ก็หนีไม่พ้น พรรคไหนเอ่ยให้ท่านดูเอาเองก็แล้วกันนะครับอนาคตใหม่เหมือนกันมันไล่เลี่ยกันเลยนะครับสามหมื่นสามหมื่นทั้งนั้นซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ จะต้องถกเถียงกันต่อไป อันนี้ก็มาในเขต เลือกตั้งที่สี่นะฮะ ท่านผู้ชม ทั่วโลกก็ลองดูนะฮะ ก็พรรคเพื่อไทยอีกเหมือนกันนะครับ ได้ที่หนึ่ง สามหมื่นสาม แล้วก็ลำดับที่สองก็อนาคตใหม่นะครับก็สองหมื่นเจ็ดอันนี้ในการเลือกตั้งนี่เขาถือว่าใกล้กันมากนะครับแล้วก็ตามมาด้วยพลังประชารัฐ สองหมื่นห้าพัน คะแนนที่สูสีเหล่านี้ครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมครับมันก็จะมีผล มากในหน่วยเลือกตั้งที่เขานับกันนะครับซึ่ง ถ้าหากว่าไม่เก็บหีบบัตรได้ดีนี่ก็จะมีปัญหา เขตเลือกตั้งที่สามท่านดูให้ดีนะฮะนั่นน่ะที่หนึ่งก็คุณมานะศักดิ์จันทรประสงค์อันนี้ตระกูล คุณทวินจันทรประสงค์นี่ก็มีมานานแล้วนะครับเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร อันนี้ก็ได้ที่หนึ่งสามหมื่นสอง แล้วท่านดูที่สองนะครับก็ต้องหาดูว่าเป็นใครนะครับ ลำดับที่สอง พลังประชารัฐลำดับที่สามก็อนาคตใหม่ ที่สองกับที่สามก็ ต่างกันนิดเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ น่าคิดมากเพราะว่า คะแนนเจ้าพ่อเจ้าถิ่นเขาเนี่ยเขาก็จะไม่ทิ้งแต่ในขณะเดียวกันท่านก็สังเกตความแตกต่างเอาเองนะครับผมถ่ายให้ได้แค่นี้แหละ คุณจีราพงษ์ลำดับหนึ่งเพื่อไทยนะครับ และลำดับสองก็พลังประชารัฐ ลำดับสามตามมาด้วย หมายเลขสิบสอง อันนี้ก็เป็น อนาคตใหม่เหมือนกัน สองหมื่นสองพัน สองหมื่นเจ็ดพัน แล้วก็ สองหมื่นแปดพัน นี่โอ้โหไล่กันมากเลยนะครับ อีกเขตหนึ่งก็เป็นเขตที่หนึ่งอันนี้ผู้ที่ได้ที่หนึ่งก็คือพลังประชารัฐนะครับ ก็เบอร์ห้าคุณเจริญเรี่ยวแรงนะครับนั่นก็สามหมื่นหนึ่ง ก็ตามมาด้วยเบอร์เจ็ดนะครับที่ก็นับกันมากสองหมื่นเจ็ดพันนะครับ หมายเลขที่สามนะฮะส่วนลำดับสองก็คือคุณนิทัศน์ศรีนนท์ก็เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเดิมก็สามหมื่นมาไล่เรียกกันหมดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นบุ๊กเทเลวิชันเราก็ให้ท่านได้ดูว่าเขาก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะว่าผู้มีสิทธิเลือกตั้งของจังหวัดนนทบุรี เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คะแนนผู้มาใช้สิทธิ์ ก็ เจ็ดแสนหกหมื่นหนึ่งพันแปดสิบเอ็ด คนนะครับและคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดหนึ่งสี่ บัตรเสีย สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบเก้า อันนี้ก็เป็นที่สงสัยมากนะครับ ส่วนผู้ไม่ประสงค์จะลงคะแนนก็เป็น หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด เท่านั้นนะครับ อันนี้เขาก็ลงไว้ชัดเจนแล้ว บัตรดี เจ็ดแสน สองหมื่นสองพันยี่สิบเอ็ด เสียงนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะฮะ ครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพครับ Facebook Television เราก็พยายามที่จะให้ท่านทั้งหลายได้ดูได้ชมกัน แล้วก็นี่คือของจริง ที่เราก็เพียรพยายามเอามา ให้ท่านทั้งหลายได้เห็นได้ชมกันว่า นี่คือคะแนนจริงบางครั้งนี่มันก็ มีถิ่นคะแนนของเขาแต่โดยเฉลี่ยแล้ว เป็นเรื่อง ที่ พรรคใหม่ๆก็จะต้องเก็บเป็นบทเรียน ทีนี้ก็มีคนถามนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพว่า คณะกรรมการการเลือกตั้งมีระบบเกี่ยวกับ ให้โปร่งใสเกี่ยวกับเรื่องการส่งคะแนนจากประเทศสหรัฐอเมริกาประเทศจีนประเทศญี่ปุ่นว่าส่งมากี่ใบแล้วกระจายไปทั่วประเทศยังไงมันน่าจะมีบัญชีแสดงให้ประชาชนเขาเห็นแต่ถ้าทำอุบิบุบิคนก็ก็สงสัยกันต่อไป อันนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานชนิดหนึ่งที่ทำสร้างความโปร่งใสให้ประชาชนได้ ก็เป็นเรื่องการนับคะแนนใหม่การสงสัยว่าทำไมมันต่างกันพันกว่าคะแนนจะต้องร้องกันไหมก็เป็นสิทธิของผู้สมัครรับเลือกตั้งโดยเฉพาะที่หนึ่งกับที่สองหรือที่สามเนี่ยเขาก็คงจะไม่ยอมกัน คณะกรรมการการเลือกตั้ง เขาเรียกนายตรวจซึ่งตั้งมาเยอะยังไม่เห็นมีบทบาทอะไรอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตท้ายรายการนะครับ ขอบพระคุณท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทั้งหลาย วันนี้ท่านก็ได้ชม ป้ายที่ละเอียดแล้วสวัสดีครับ